เมื่อก่อนครั้งฉันเป็นเด็กน้อยคอยแต่คลาน พ่อหัด ตั้งไข่ ให้จนฉัน เดินเป็น เตาะแตะ ก้าวทีละน้อยค่อยค่อยเข็น จับเกาะพ่อเดินเล่นตามประสาเยาว์วัย พ่อถอดรองเท้าไว้ให้เห็นตรงนอกชาน ฉันเจ้าเด็กน้อยลองใส่สวมจนภูมิใจ อยากใส่ไว้ให้เหมือน แม้จะหนักยังเดินไหว พ่อยิ่งใหญ่เหมือนภูเขาเราจะตาม ข้างหน้าที่ทิ้งไว้คือรอยเท้าที่พ่อเดิน ลูกเหยียบย่างไม่ห่างเหิน เดินตามย่ำบุกป่าเขาลำเนาไพรไม่ข้ามคาน เด็กน้อยตามอย่างพ่อไม่ท้อเดินไป เติบใหญ่ถึงวันนี้ พบชีวิตที่ผกผัน ฉันจึงได้รู้ว่าการเดินไม่ง่ายดังใจ วันที่ถูกทุบทับถมขมขื่นใจสักเพียงไหน รองเท้าพ่อคู่ใหญ่ ยังสอนใจเรา วันที่ถูกทุบทับถมขมขื่นใจสักเพียงไหน พ่อ ยิ่งใหญ่เหมือนภูเขาเราจะตาม สวัสดีครับ